ขณะนี้การรับชมโทรทัศน์ผ่านกล่องรับสัญญาณต่างๆนะคะได้มีการจัดเรียงหมายเลขช่องใหม่เพื่อให้การรับชมนั้นเป็นไปอย่างต่อเนื่องนะคะเพราะนั้นแล้วคุณผู้ชมก็สามารถที่จะรับชมช่อง
ครับ
โมเดิร์นไนน์ทีวีผ่านกล่องรับสัญญาณของผู้ให้บริการได้ดังต่อไปนี้ค่ะ กล่องรับสัญญาณ จี เอ็ม เอ็ม แซด นะคะรับชม โมเดิร์นไนน์ทีวีได้ทางช่อง สามศูนย์เก้า ค่ะ กล่องรับสัญญาณ ไอ พี เอ็ม รับชม โมเดิร์นไนน์ทีวีได้ทางช่อง สี่ กล่องรับสัญญาณ Sunbox นะคะรับชม โมเดิร์นไนน์ทีวีได้ทางช่อง ห้า ค่ะกล่องรับสัญญาณ พี เอส ไอ รับชม โมเดิร์นไนน์ทีวีได้ทางช่อง สี่ หรือ สามสามสอง กล่องรับสัญญาณไทยแซทรับชม โมเดิร์นไนน์ทีวีได้ทางช่อง ห้าสิบ หรือ สามสี่หนึ่ง กล่องรับสัญญาณ ไดนาแซทและ รีโอเทค รับชม โมเดิร์นไนน์ทีวีได้ทางช่อง ห้าสิบ ค่ะ กล่องรับสัญญาณดาวเทียมระบบ C-band หรือจานดำรับชม โมเดิร์นไนน์ทีวีผ่านการออกอากาศคู่ขนานในช่อง MCOT HD ได้ที่ช่อง สี่สิบ และล่าสุดนะคะทาง True Vision ได้ทำการจัดเรียงหมายเลขช่องออกอากาศ รองรับระบบทีวีดิจิตอลคุณผู้ชมสามารถรับชม โมเดิร์นไนน์ทีวีผ่านกล่องรับสัญญาณของ True Vision ได้ที่ช่อง สิบหก ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ